ครับ สวัสดีครับจาก Boytoyrc&อั่งเปาโดรนดอทคอม นะครับวันนี้น้องบอยก็จะมารีวิวตัวMavic Air 2 นะครับ S นะครับ Combo นะครับการรีวิวแกะกล่อง Activate ให้นะครับ ให้กับพี่อาร์ตนะครับ ก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆนะครับ ที่ เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับให้เครื่องนี้ให้รีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวจะแกะแล้วรีวิวจะ test ส่งให้อย่างดีเลยครับพี่อาร์ตก็เริ่มอย่างนี้แกะให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยครับพี่อาร์ต เราก็มาดูภายในนะครับ นะครับแต่มันก็จะมีกระเป๋านะครับ นะครับ มาเปิดตัวดูนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆจริงนะครับก็ตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่มันต่างจาก ตัวแรกเลยนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือต่างกันที่กล้องเลยนะครับหลักๆเลยน้องบอยครับสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ใช่นะครับนะครับกล้องจะคล้ายๆเหมือนกับเจ้าตัว 2 Pro นะครับจะต่างกันที่กล้องนะครับแล้วก็ความละเอียดของวิดีโอก็จะอยู่ที่ 5.4K นะครับภาพนิ่งจะอยู่ที่ 20 ล้านนะครับแล้วก็อาจจะมีเซ็นเซอร์กันชนด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ครับจะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ระบบ Active Track นะครับระบบหลบหลีกก็จาก 3.0 ก็เป็นระบบ4จะเป็น 4.0 แทนนะครับการส่งสัญญาณก็จะเป็น AcuSync นะครับเป็น AcuSync 3.0 ส่งสัญญาณได้ถึง 8 กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็บินได้ไกลถึง 6 โลนะครับแล้วก็ที่ว่า perfect ที่สุดคือเขามีระบบถ่ายพวก quick shot นะครับเขาสามารถถ่ายสั่งการทุกอย่างอย่างเช่นพวก Circle พวกแบบมุมแมลงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ Rocket สามารถสั่งการได้ทีเดียวหมดเลยนะครับคือทำงานในพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับอันนี้น้องบอยลองกางให้นะครับ นะครับ ก็ถามว่ามันเท่าเดิมไหมมันก็เท่านะครับแต่ว่าก็คือตัวกล้องนะครับตัวแกนกล้องจะคล้ายๆออกเหมือน 2 Pro แล้วนะครับเนี่ยครับชุดตัวกล้องนะครับ ครับสวยงามมากๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวจะเริ่ม activate ให้พี่อาร์ตให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็มาดูแล้วก็มาดูพวกอุปกรณ์ภายในนะครับอุปกรณ์ภายในก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็จะมีรีโมทนะครับ รางชาร์จนะครับยังคงเหมือนAir 2นะครับยังคล้ายๆกันแบตก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวน้องบอยเอามาเตรียม activate ให้พี่อาร์ตเลยนะครับ โอเคที่ชาร์จนะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีตัวเดี๋ยวนะครับตัวแปลง power bank นะครับเป็น USB นะครับ แบตอีกก้อนเดี๋ยวน้องบอยทำการชาร์จไปให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็ accessory นะครับกล่อง accessory เหมือนเดิมครับนั่นเองก็ accessory ต่างก็จะอยู่ในนี้ยังเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับยังคงเหมือนเดิมหมดนะครับเรียบร้อยนะครับผมยังไงเนี่ยครับสาย OTG อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีนะครับตัวฟิลเตอร์ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้กล่องฟิลเตอร์นะครับก็จะใหญ่ขึ้นจะไม่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นใบพัดสำรองเดี๋ยวน้องบอยลากให้ดูนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นใบพัดสำรองนะครับเป็นถ้วยพัดสำรอง โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเริ่ม activate ให้พี่อาร์นะครับครับผมครับสวัสดีครับ